โฟนก็อัดได้
ทำโดย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
อันนี้เสียงมันไม่เข้าหรอพ่อถ้าอัดจอ
วูดนะ
เข้า
วินวูดอะไรนี่แหละ
อ้าวทำไมเข้า
เข้า
นะครับมาอีกยี่สิบ
ถ้า iPhone
เนี่ย
คน
อะไม่เข้า
แล้วสุดท้ายก็คือมาอีกสามสิบเพิ่มเป็นเจ็ดสิบคนที่เจ็ดสิบนักวิศวกรนะครับองค์ประกอบก็มากมายหลายอย่างตามที่
เนี่ยเราคุยกันเข้า เดี๋ยวพี่จะทำสอนพ่ออัด
ได้พูดมาแล้วนะครับว่า
มันมันอัดอย่างนี้
มีดี แอป
เนี่ย
ร้อยกว่า ดี แอปรอบๆของอูตรอน
ตอนนี้มันอัดไม่ได้มันบอกว่าอะไรไม่รู้
ที่จะเป็นบริดจ์
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อทำให้พี่ดูเลย
สะพานข้ามไป ทำธุรกรรมต่างๆมากมายทุกท่านครับ
เดี๋ยวอัดอันนี้แล้วอัดพร้อมกันนะ เดี๋ยวเข้ามาก่อน พอ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นนี่มันสินทรัพย์อะไรที่เราได้ถือครอง
เมื่อเช้าพ่อตื่นแต่เช้ามานั่งตรงนี้ ใครอัด
เมมเต็มแล้ว
นี่มันเป็นโอกาสอะไรสำหรับพวกเราที่เราจะได้
อืม ไหนอะ
ถือครองเหรียญที่มีชาติตระกูลที่สวยงาม
ไม่เห็น
ที่เราได้ถือกลูถือครองอ่าเหรียญที่มีองค์ประกอบที่ครบถ้วนที่สุดตั้งแต่โลกใบนี้มีมา
พ่อต้องอัดส่งเขาไปเขาเขาไม่ได้อยากเข้าประชุม มันจุดไหนที่ เป็นเจ้ามา ประชุมเขาไม่เปิด
เรากำลังถือครองเหรียญที่มีบล็อกเชนที่ทันสมัยที่สุด
ครับ ปุ่มไหนวะเนี่ย
ดีกว่าบิตคอยน์ที่เหรียญละสองล้านดีกว่าอีธีเรียมที่เหรียญละแสนแปด ทุกท่านครับนี่คือโอกาส ทองนี่คือโอกาสดีนะครับ
อืมเอา
ก็ขอยินดีและต้อนรับทุกท่านครับ เข้ามาสนทนาพาทีกันเนาะในตอนสองทุ่ม ผมผมก็ไล่หาผู้นำนะฮะไล่หาอาจารย์ปีเตอร์ไล่หาท่านนายพล
เออ
เข้าใจว่าทางใต้เนี่ย
อัดแบบไหนอ่ะที่หนูอัดอ่ะ
นะครับ
มันที่มันอัดได้ไหมแต่ว่าพ่อยังไม่เคยอัดแล้วล่ะ
กำลัง มีงานกันอย่างอุตลุด แล้วก็ไม่มีเวลาว่างเลย
อัดยังไม่
ผมไม่ได้ยินเสียงอาจารย์ปีเตอร์มาสองวันสามวันแล้ว นะครับ เข้าใจสภาพมองเห็นสภาพว่าทาง
พ่อต้องอัดยาว พ่อต้องเอายาว
ท่านกำลังทำอะไรที่ทางใต้ที่หาดใหญ่นะครับพรุ่งนี้นะเป็นวันที่ โอ พี พี แรก ก็คงจะได้พูดคุยกับผู้นำหลายๆท่านนะครับทาง
เขาประชุมเป็นชั่วโมงใช่ไหมล่ะ
ฮะ
ทางหาดใหญ่นะครับ
เขาประชุมกี่ชั่วโมง
เออ
เขาประชุมกี่ชั่วโมง
แล้วมันก็กำลัง
ฮะ
เขาประชุมกี่ชั่วโมง
สร้างคลื่นสึนามิ
ปกติแค่ชั่วโมงเดียว
ถล่มภาคใต้อย่างรุนแรงนะครับ
แต่นี่มันผ่านมาครึ่งชั่วโมงแล้ว
ทุกท่านนะครับเป็นเรื่องที่ยินดีที่ทำให้เราเห็นถึงศักยภาพ
แต่ว่าตอนเย็นเนี่ยเขาไม่ว่าง อันนี้ก็เลยพูดคุยกันเอง
ในการที่เราได้โอกาสเป็นคนรุ่นแรกๆที่ได้มาถึงครองเหรียญอุตร ลองหลับตานึกครับทุกท่าน ถ้าวันนี้เราอยู่ที่อันดับหนึ่งร้อย ห้าร้อย สามร้อยหรือ หรืออันดับอันดับที่พัน ทุกท่านครับเมืองหลวงของอูตรเนี่ย ผมเชื่อเหลือเกินว่า ควรจะมี address หรือมี community เนี่ยสักประมาณสักสิบล้านในประเทศไทย เมื่อถ้าเป็นสิบล้านในประเทศไทยเอาไม่ต้องพูดถึงสิบล้านครับ เอาแค่หนึ่งล้านแล้วเราอยู่ในอันดับที่หนึ่งพัน สองพัน สามพันอะไรก็แล้วแต่ แล้วข้างล่างเราเนี่ย อันดับที่ เจ็ดแสนอันดับที่แปดแสนอันดับที่หนึ่งล้าน แล้วไอ้ตำแหน่งที่ น้องอุเทนตาคำพูดตอนเช้าๆนะครับ ว่าทุกคนเนี่ยจะเข้าถึงได้สัมผัสตำแหน่งทุกคนเลย เพราะฉะนั้น ภายในหนึ่งปีทุกคนจะได้สัมผัสเงินร้อยล้านได้ในอุตรมาวี ไม่ว่าจะเป็นด้วย การตอบแทนด้วย
ลอยความคิดถึง เลี้ยวไปใน อากาศ
เพลงเพราะมากเลยนะครับคุณพุทธลอนน้ำเชี่ยวนะครับเป็น
ล่อง
อุตรที่อยู่จังหวัดตราดนะครับผมเคยไปเยี่ยมท่านนะครับ คุณพุทธลอนครับ เพลงเพราะมากนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นไงครับจังหวัดตราดหนาวไหม
ตลาดเหรอ ก็ดีอ่ะ
ดี
แต่
ไม่ได้เห็น
แต่ยัง แต่ยังไม่ค่อยมีคนเขาเชื่อเรื่องนี้ไง เราก็เลยเฉยๆก่อน
อืมใช่ เขา
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
จะเริ่มสองทุ่ม
นะใครจะมองเห็นโอกาสหรือไม่มองเห็นโอกาส คือ เราเรามีความสุขกับสิ่งที่เรารู้จักสิ่งที่เราถือครอง นะเราต้องเข้ามาเรียนบ่อยๆเนาะนานแล้วไม่ได้เห็นไม่เห็นเข้าห้องนะครับก็เข้ามาเรียนบ่อยๆนะครับช่วงแปดโมงเช้า นะน้องอุเทนเนี่ยมีสาระดีๆมี ทั้งเทคนิคในการสอนเทคนิคในการทำการตลาดไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์ออนไลน์เนี่ย ทุ่ม สอนเต็มที่เลยเพราะฉะนั้นถ้า เรามีโอกาสแล้วมากอบโกยแล้วมาเอา สิ่งดีๆเอาไปใช้ในชีวิตก็ดีนะนะแต่ว่าโอเคล่ะในเมื่อ คุณพุทธลอนก็ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรแค่ถือครองก็รวยนะ <laughs> แต่ผมได้พูดถึงแพ็กเกจขี้เกียจไว้เมื่อกี้เนี่ยตอนต้นรายการนะครับแต่ผมก็ขออนุญาตมาใช้แพ็กเกจขยัน นะครับและมีบางคนไม่ว่าจะเป็น ผู้หมวดทอง upline ของคุณพุทธลอนเองก็ดีนะครับที่ เป็นแพ็กเกจคนทำงานเนี่ยมันก็จะยิ่ง ทำให้เราอยู่รอดปลอดภัยนะครับทำให้ครอบครัวของเรามีหวัง ไม่ต้องเสี่ยงกับ การที่ขาดแคลนอีกต่อไปนะครับ
คือคือตอนนี้ก็ขออยู่ในแพ็กเกจแบบขี้เกียจไว้ก่อนนะคะ
<laughs> โอเคครับก็โอเคก็ยังไงก็รวยครับก็ถ้าเป็นเป็นไปได้นะครับ ถ้ามันไม่ เงินไม่เดือดร้อนจนเกินไปก็พยายามถือไว้วันเดือนละร้อยเหรียญ ยู เอส ดี ที เพิ่มไปเรื่อยๆนะครับก่อนวันที่สิบเอ็ดมีนาเนี่ยมันมีความหมายนะครับมันมีความหมายมากนะครับก่อนสิบเอ็ดมีนาเนี่ย เหรียญมันจะขึ้นนะครับ มันก็ทำให้เราเห็นโรดแมพทำให้เราเห็น สิ่งที่เราลงทุนลงไปแล้วมันเกิดผล เกิดผลได้ตามองค์ความรู้นะไม่ใช่นั่งเทียนนะไม่ใช่สวดมนต์ขอนะครับแต่เราเห็นว่ามันจะต้อง มีราคาที่สูงขึ้นจาก จากตัวปกติทุกวันนี้นะครับเพราะฉะนั้น ทำไมถึงว่าหลังสิบเอ็ดมีนาก็วันที่สิบเอ็ดมีนาก็จะมีคนร้อยกว่าประเทศเดินทางมาที่ดูไบนะครับ
โอ้
นักธุรกิจนะครับนักข่าวนักเรียนคริปโต ก็จะมาพูดคุยกันนะครับถึงตอนนั้นนะครับ เหรียญของเราก็จะมีราคาเพิ่มขึ้น นะครับ ถ้าฟังน้องอุเทนนะครับในช่วงเช้าก็จะรู้ว่าองค์ประกอบหรือว่าไม่ว่าจะจำนวน user ที่ถือครองเหรียญเนี่ยมันไปสร้างราคาให้เหรียญเพิ่มขึ้น อ่าอย่างเช่นว่าถ้าเป็น ถ้าเรามี user ทั่วโลกห้าล้านคน เหรียญก็จะขึ้นไปที่สามร้อยนะครับก็ จะประมาณนี้ที่เป็นหลักวิชาการที่เขาเปรียบเทียบออกมา แต่แต่ ถามว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้สิครับนะครับ ถ้าตอนนี้ ห้าหกเดือน ก็มีไปแล้วร้อยกว่าประเทศนะครับ แล้วก็มีผู้ถือครองไปแล้ว เจ็ดแปดหมื่นนะครับธุรกรรมก็เกิดขึ้นแล้วเกือบสี่ล้านครั้ง นะครับยังไม่รวม ธุรกรรมอื่นๆที่จะเข้ามาในผ่าน ดี แอป ร้อย ดี แอป ร้อย ร้อย ดี แอป นะครับ D Decentralized นะครับก็คือไม่มีตัวกลางที่มันสามารถเป็นบริดจ์เป็นสะพานข้ามไปได้ถึงร้อยแอปอย่าอะไรประมาณนั้นนะครับก็ เป็นส่วนที่ไปเสริมส่งราคาให้เหรียญ อุตรของเรามันมันมีราคาเพิ่มขึ้นนี่แหละครับที่มันน่าทึ่งนะครับคุณพุทธรครับก็ ถ้าว่างก็เชิญนะครับแปดโมงเช้า แล้วก็เก้าโมงเช้าถึงสิบโมงเช้านะครับก็เป็นองค์ความรู้ที่จะทำให้เรามีความเชื่อมั่นในเหรียญของเรา ใน สิ่งที่เราถือครองในสินทรัพย์ที่เราถือครองนะครับ
เอ้าอะไรอ่ะ
ก็โอเคนะครับคุณพุทธรครับ
เนี่ยแต่ตอนนี้มันมีปัญหาอยู่ที่ว่ามันยังยืนยันตัวตนไม่ได้เลยเนี่ย
<laughs> เออ คือไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับการยืนยันตัวตนไม่ได้ซึ่งผมเองก็ยังไม่ได้ยืนยันตัวตนเลย <laughs> แต่ว่าถาม
พี่ล้อม พี่ล้อมมาเขาก็บอกโทรศัพท์ยายพุทธอะมันช้ามันไม่ดีหรอกว่าเห็นไหมให้เราไปซื้อโทรศัพท์มาใหม่
วันนี้ไม่มี
เราก็ไป
ครับ
สาระ
ซื้อโทรศัพท์มาใหม่มันก็ยังเหมือนเดิมเลยเลยบอกโอ้จะทำยังไงเนี่ยเสีย
แสดงว่าวันนี้ไม่มีสาระ ผมไม่ว่างเขาประชุม
เอางี้เอาอย่างงี้เอาเอาอย่างนี้ครับคุณพุทธรครับคืออ่า
ตังค์
เรื่องแบบนี้เนาะมันเป็นเรื่องที่เราจะต้องอ่าตามนะครับเป็นเรื่องที่ต้องตามเพราะว่าถึงคุณพุทธรจะลงร้อย ยู เอส ดี ที เนี่ยแต่มูลค่าภายในสามปีห้าปีข้างหน้าเนี่ยมันคือ หนึ่งพัน ล้านนะครับแล้วถ้าเราไม่ใส่ใจกับเงินของเรา หนึ่งพัน ล้านเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นครับนะครับ วัน เดือน กุมภาพันธ์นะครับพี่ตุ๋ยได้ออก
อ๋อ
โปรแกรมออกมาแล้วว่า
แล้วหลวงพ่อจะไปซื้อน้ำแล้วก็
ช่วงต้นเดือนนะครับก็จะเป็นภาคตะวันออกที่เมืองจันทร์ที่อรัญประเทศนะครับเราก็จะระบุวันให้ชัดเจนผมก็อยากให้คุณพุทธลอนไปเนาะเพราะว่าการที่เราไปงาน โอ พี พี เนี่ยเราก็จะ แก้ปัญหาได้นะครับอาจารย์ปีเตอร์ก็พร้อมที่จะสอนและหลายคนก็พร้อมที่จะสอนทำให้เรารู้ว่าเอ่อการที่ยืนยัน เค วาย ซี การที่เราเปิดกระเป๋า Bitkub บิตคอยอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันสามารถทำได้จบในงานเดียวเพราะว่ามันอยู่สองคนนะมันอยู่ต่อหน้ากันที่มันสอนกันแล้วมันเข้าใจง่ายมันดีกว่าโทรและสอนนะฮะมันก็อธิบายยากนะครับ
ไปไหมล่ะพรุ่งนี้ไปไหมล่ะ วันที่แปดที่เก้า ค่าใช้จ่ายพัน
บางครั้งคนสอน
กิน
ก็มาถอดมาทำให้ดูให้ดูเขาเอาเข้าโทรศัพท์ของเขาเครื่องของเขามันก็ยังยืนยันไม่ได้มันเป็นเพราะอะไรไม่รู้ไอ้เราก็
ชวนให้ไปไหมล่ะ ชวนไปเที่ยวชวนไปเที่ยว เออ
มันไม่ <laughs> โอเคครับ
ไปเสีย
ไปเรียนเรียนอะไรจบพวกนี้ไง
ก็ หาเวลาไปนะวันนั้นผมก็ไปกับหมวดทองนะไปที่ตราดก็หวังว่า
ไปเรียนบิตคอยบิตครับไปเรียนเหมืองเรียนของเรียนชี้เหมืองเรียนอะไรเนี่ย
คุณจะไปด้วยนะครับในวันที่เรามีสัมมนาที่ราชภัฏนะ
ฮะ
หรือที่ โอ พีพี
นี่ใกล้ๆนี้
ที่ราชภัฏก็หวังว่าจะไปด้วยเพราะมันการไป
ใกล้ๆเอารถปิกอัพเราไปก็ได้
ครั้งหนึ่งล่ะเราจะได้เข้าใจในบางสิ่งบางอย่างแล้วเราจะได้ทำอะไรให้มันเคลียร์ให้มันจบ
ถ้าไม่รู้ว่า มันมันไม่ตรงเสาร์อาทิตย์ มันเป็น
เนาะไม่ใช่คาราคาซังอย่าลืมนะ
พ ฤพฤหัสนี่ไง เสาร์อาทิตย์เขาขายของดีของของไม่ของ
หนึ่งร้อยเหรียญยู เอส ดีที เงินที่ไม่เกิน สี่พัน บาทเนี่ยมันคือเป็นพันล้านนะครับ เราก็ให้ให้ความสนใจมันหน่อยให้ความสำคัญมันหน่อยเนาะ ก็ ผมแก้ปัญหาให้ว่าไปแล้วกันเนาะ จะได้ไปเจอกันแล้วก็จะได้ แก้ไขปัญหาแบบสดๆเลยนะครับจะได้ไม่ต้องขาดใจ
ที่ไหน
มันไม่ใช่เรื่อง ที่จันทบุรีครับรอฟังข่าวถ้าจะรอฟังข่าวก็ต้องเข้าประชุม
พ่อหมอติดฝาไว้ทำคู่
จันทบุรี
แปดโมงเช้าเนาะแปดโมงเช้าเก้าโมงเช้าเนี่ยฟัง
ไม่อันนี้คือคนคนตกปากกา
เข้าไปบ่อยๆเดี๋ยวพี่ตุ๋ยจะออกโปรแกรมมาในเดือนกุมภาพันธ์
ไม่รู้เรื่องหรอกไอ้เนี่ย
โดยเฉพาะเนี่ย
ไม่รู้จัก
รู้หรือยังว่าเขาจับมือเรียนกับเซียนคริปโตในวันที่แปดที่เก้ากุมภาพันธ์นี้ที่ภูตะลึงคาเฟ่เนี่ย
โทรศัพท์ยังเล่นไม่เป็นเลย ขายลอตเตอรี่ เนี่ยร้านเสริมสวยนะขายลอตเตอรี่
ที่คุณพุทธลอนเคยไปนั่นแหละ
เนี่ยพุทธรเนี่ย
นะครับเขาจะจัดกันนอนที่นั่นสักคืน
ที่มาตาม
อ่าข้าวสี่มื้อสองวันกับหนึ่งคืน
ไม่ยอมเปิดไมค์ ไม่ยอมเปิดไมค์บอกเป็นเสียงดังไม่รู้เรื่องตรงไหน
อ่าจะมีผู้เชี่ยวชาญไม่ว่าจะเป็นน้องอุเทนเป็นอาจารย์ปีเตอร์เป็นท่านนายพลแล้วก็ยังมีผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับไอทีคนสำคัญคนหนึ่งนะครับแต่ไม่อยากเปิดเผยนะครับก็จะมาสอนเราหมดไส้หมดพุงเลยเราคาใจแบบไหนยังไง
ในผลเข้าอยู่เข้าอยู่แต่ว่าแต่ว่ายังไม่พูด
วันนั้นเราก็จะเป็นคนที่มีคุณภาพและสามารถมาสร้างสรรค์งาน
ในผลอยู่หาดใหญ่พรุ่งนี้มีงานใหญ่ที่หาดใหญ่
นะครับ สร้างองค์กรของเราได้นะครับ
เขาตั้งเป้า
ลงทะเบียนไปหรือยังครับ
สามร้อยคน จะมีกี่คน
คุณพุทธลอนครับ
ทะเบียนนี่
วันที่แปดที่เก้า
หมาย
สามร้อย
อ๋อ
หนึ่งพันบาทครับค่าอาหารสี่มื้อครับ
แต่มันมีทุกวันวันละสิบยี่สิบมีทุกวัน
นอนฟรีครับ
แต่ว่าวันพรุ่งนี้แบบเป็นงานใหญ่
แต่ต้องเตรียมมุ้งเตรียมเต็นท์มานะครับ
ไม่จะไปคือแต่เราไปอย่างนั้นนะคือเราคนเดียวอะเราไม่สะดวกไงแล้วรถลาเราก็ไม่รถเรามีแต่ในนี้ลูกเราเอาไปใช้แล้วไม่มีรถไปอะไรไปมันไม่สะดวกไปแล้วไง
ส่วนคุยทำไมวะ
ไม่ต้องอัดก็ได้มั้ง
รถลาไม่มีก็เอามาก็ได้ครับ
ไม่ต้องอันนี้อัดนานแต่อันนู้นอัดอยู่
ม้าก็ไม่
ลามันอาจจะ คือ พอไปถึงแล้ว
อันนี้
ตอนนี้อยู่หาดใหญ่
นะครับเดี๋ยวเดี๋ยว
มันไม่
อืม
ติดต่อ upline ติดต่ออาจารย์ทองเนาะหมวดทองแล้วก็คุยกันแล้วกันเนาะอยากให้ไปจะได้เข้าใจแล้วก็สามารถที่จะเคลียร์ปัญหานะเราจะได้เห็นว่ามันสำคัญมากขนาดไหนนะครับแค่ร้อยลงร้อยอ่า
อืม โอ้ มีทะเลติดต่อ
ยู เอส ดี ที เนี่ยเงินพันล้านมันอยู่ในนั้นน่ะนะให้ความ สำคัญมันหน่อยนะครับ แล้วมันก็จะ เข้าใจเองถ้าเราไม่ให้ความสำคัญมันก็จะ เหมือนที่ผ่านมาแล้วครับมันก็จบไปโดยที่เราไม่รู้เท่าไม่ถึงการนะครับ
อยากขับรถเป็น
แต่ว่าถ้าเราให้ความสำคัญมันเราก็จะพยายามทุกอย่างเพื่อที่จะ
ก็ต้องขับบ่อยๆ
มันก็ได้แล้วแหละแต่มันไม่ได้ขับอีกเลยไง
ให้มันจบจบไป แล้วเข้าใจทุกอย่าง
มันต้องขับบ่อยๆแล้วก็ต้อง
ถึงวันนั้น เราก็จะมี
มีทักษะ
เหรียญขายกับเขา
ทุกวันนี้ไงทุกวันไม่เห็นขับ
การขายการซื้อการ
นะ
ทุกวันมันทุกวันที่ขับจากบ้าน
เบิกก็มาใช้นะครับมันก็จะทำให้เราเข้าใจมากยิ่งขึ้น
มันต้องคำนวณเป็นด้วยแล้วต้อง
ก็ประมาณนี้เนาะคุณ
ต้อง control รถได้ด้วยรถเนี่ยมันต้อง
พุทธรครับ คิดถึงเหมือนกัน
เราต้องบังคับ
นะครับ
เออ
มันได้
แต่วันนั้นไม่ได้ไปแต่เดี๋ยวมาใกล้ๆแถวจันทร์แล้วค่อยว่ากันใหม่อะไรเงี้ยเพราะตอนเนี้ยเรามัน
ไปชวนคุยทำไมเนี่ยถามเอ้ย
มันเราตั้งหลายอย่างไงแล้วเราคนเดียวอะไรเงี้ยเราก็หมุนไม่
พี่ติโต้เอ้ย
ครับครับครับก็จะเอาเก็บไว้ในสมุดบันทึกแล้วกันเดี๋ยวถ้าไปแถวนั้นก็จะแวะไปหาเนาะ
จะ
ก็โอเคครับครับ
จะจะ ค่ะ
ช่วยปิดไมค์ให้ผมด้วยนะครับคุณพุทธรครับขอบคุณครับ
จะจะ
ทุกท่านครับเราไม่ได้ฟัง
ขออนุญาตนิดนึงอาจารย์ติโต้
เชิญครับเชิญครับเชิญครับพี่ทองเชิญ
พอดีของ คุณพุทธเนี่ยคือสัญญาณเขาไม่เสถียร พอไปเข้าโทรศัพท์เขาแล้วเนี่ยมันเข้าไม่ได้สัญญาณมันหมุนหมุน แต่ว่ามาเข้าของผมก็เข้าได้ปกติแหละครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้อง smooth ทุกอย่างครับถึง การทำงานจะได้ไม่มีปัญหานะครับเนื่องไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์สัญญาณอะไรต่างๆนะครับ ถ้ามันไม่ smooth แล้วก็มันก็จะติดขัดแบบนี้นะครับ บางทีก็ไม่ได้ เข้ามา เรียนรู้พอโผล่เข้ามาอีกทีก็ปัญหามากเยอะแยะมากมายครับ ก็ไม่เป็นไรครับแก้ปัญหาไปทีละเปลาะเปลาะเพราะวันนี้ก็ไปหาไปหาก็ทำไม่ได้เพราะว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตมัน ไม่เสถียรผมก็เข้าของผมก็เข้าได้ปกติครับ ครับผมขอบคุณครับ
เก็บพันหนึ่งค่าอะไรอะพ่อ
ค่าข้าว ข้าวสี่
เชิญครับอาจารย์ติโต้
อาหารสี่สี่เวลา
อาหารดีใช่ไหม อาหารดีใช่ไหมพันหนึ่ง
สองวันสองวันหนึ่งคืน
อืม
ก็ได้
ผมเสร็จงานพอดีครับพี่น้อง
ก็ได้
พ่อเคยไปอ่ะ
ไป
สวัสดีพี่น้องทุกๆท่านครับรอบค่ำรอบดึก
ก็ไปมาสองครั้ง
อาหารประมาณไหนอ่ะ
นะผม
ก็ค่อนข้างดีอะ
คนคนขอนแก่นครับวันนี้อยู่จังหวัด
แต่แต่ว่าบางที่เขาเขาทำให้อย่างดีอยู่แล้ว
สงขลาหาดใหญ่พรุ่งนี้จะจัดงาน
ขนาดไม่เสียตังค์เขายังเลี้ยงอย่างดีเลย
โอพีพีที่โรงแรมเซาเทิร์นแอร์พอร์ตนะครับ
แต่ว่าต้องเอาเต็นท์ไปกางนอนเอง
วันนี้รอบมืดตะกี้ก็เพิ่งจะเสร็จไปก็ประมาณสักสี่ห้าสิบท่าน
เรามีเต็นท์กี่
ฮะ
เรามีเต็นท์กี่
นะครับจบไปคอร์สหนึ่งแล้วนะครับ ที่หาดใหญ่นี่มีจัดกัน บางวันสี่รอบเลยนะครับช่วงนี้พี่น้องให้ความสนใจอย่างมากนะครับ
จัดทีสี่รอบ วันหนึ่ง
ก็ถือว่าเราลงตลาดมา
ถ้าอยู่เมืองนอกไอ้ราชภัฏจันทร์เกษม
ทางหาดใหญ่
ฮะ
ราชภัฏจันทร์เกษม
จะมีผู้ทำ
เห็นละเออ
ใช่ไหม อยู่ใกล้ๆหอนี่
คอมพิวเตอร์เก่งๆหลายคนนะครับก็เลยทำให้การทำงานง่ายขึ้น
เห็นไหมเนี่ยหาดใหญ่ สี่วันละสี่รอบ
สอนกันปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะครับก็จะเป็น มันเขามีพื้นฐานค่อนข้างจะเยอะนะครับไม่เป็นไร เรื่องราวพวกนี้เราสามารถเรียนรู้ได้ครับนะไม่ไม่เหลือบากกว่าแรงเนาะ เอาปากกาสมุดมาเขียนทีละขั้นตอนทีละขั้นตอนทำความเข้าใจกับ สิ่งใหม่ๆครับเราค่อยๆทำไปทีละขั้นตอนเดี๋ยวก็เป็นเองครับนะ เหมือนตอนแรกทำ Facebook ทำไลน์พวกเนี้ย เราจะเข้าไปกดแชร์กดไลค์ยังทำไม่ถูกไม่อะไรพอ ทำไปทำมาเกิดความเคยชินเนี่ยไปดูทีเดียวก็รู้แล้วว่าต้องทำแบบไหนเนาะ นะครับเรื่องการ ทำธุรกรรมต่างๆก็ไม่ไม่ยากครับนะเรียนรู้นิดหนึ่งครับนะโดยเฉพาะวัยรุ่นคริปโต
บ้านเรายังเย็นอยู่เลยอะ
นะอายุหกสิบเจ็ดสิบนี่เยอะมากเลย
กรุงเทพร้อนอะ
นึกว่ามีตั้งแต่ภาค ตะวันออกอีสานเหนือ หรือกรุงเทพครับมาภาคใต้ โอ้โหนักรบคริปโตรุ่นหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบนี่ก็เยอะเหมือนกันครับพี่น้องครับนะ
มาไกล
ให้ความสนใจกันทุกหมู่เหล่าเลยทีเดียวครับนะครับ สิ่งหนึ่งที่ คนสนใจมากที่สุดก็คือเรื่องของเทคโนโลยีของอีเธอเรียม ที่มาประจันหน้ากับปูตอนนะครับจับ แยกนะครับแยกธาตุแยกปัจจัยได้เห็นชัดๆแล้วว่า ความเหลื่อมล้ำของ เทคโนโลยีเนี่ยมันไกลกันมากครับเหลือรอราคาอย่างเดียวครับนะ อย่างที่ทางคุณโดมินเคยพูดว่าเรื่องราคาไว้ทีหลังเพราะว่าอย่าเพิ่งดู เรื่องราคาดูเรื่องของเทคโนโลยีก่อน ถ้าเทคโนโลยีมันล้ำสมัยยังไงราคามาแน่นอนนะครับ
ฮะ
ฉะนั้นก่อนที่มันจะมาเนี่ยเราจะต้องคว้า
ถุงละหนึ่ง
ถุงของตะกร้าผ้า
หรือรีบ จับจองเป็นเจ้าของให้มากที่สุดนะครับนะใครมีโอกาสทำไว้ครับ
ตะกร้าผ้า
เพราะมันอายุ
ตะกร้าผ้าเปล่าๆพี่
สักพักเนี่ยอายุมันได้เนี่ยมันไปแล้วมันไม่มีโอกาสกลับมาให้
นะ แล้วไอ้ที่น้องเขาไปเอามานั่นน่ะหรือยังไม่เอามาขายจริงป่ะยังพี่
เห็นราคาต่ำๆอีกนะครับพี่น้องครับนะครับก็ฝาก เป็นความหวังครั้งสุดท้ายของหลายคน
ไม่เอามาให้
อยู่แถวไหน
เนาะ บางท่านก็อาจจะ
อยู่แถวราชภัฏจันทร์เกษม
เคยมีประสบการณ์นะครับ
ฮะ
อยู่เลย
จอขาวจอดำมาบ่อยครั้งนะครับพอมาเจอ
พอจากสี่แยกห้วยขวางอะที่เขาไปไหว้พระพิฆเนศกัน
จะดูตอนก็ ใจเย็นนิดนึงนะครับเรากำลังช่วยกันสร้าง
สี่แยกห้วยขวางเคยรู้จัก
ทีนี้คือราชภัฏพ่อใช่ไหม
ecosystem
เออ
นะสร้างชุมชนนะครับ
ย้อนมาทางนี้อีก
ย้อนมาอีกนิดนึงก็สี่แยกห้วยขวางย้อนมาอีกนิดนึงเนี่ยหอที่มันอยู่ตรงเนี้ย
โดยเฉพาะ การ ทำ network marketing เนี่ยแหละครับเป็นการ
สี่แยกห้วยขวางอะพ่อไปเอาออมสินไอ้ปูนปัตเตอร์
สร้างชุมชนอย่าง มั่นคงและเหนียวแน่นครับนะ เพราะใช้ peer to peer หรือคน
นั่นแหละเลยสี่แยกห้วยขวางมาหน่อยเดียวอะ
คนต่อคนนะครับ
ตรงนั้นน่ะใช่
ถ้ามันเป็นเช่นนี้แล้ว
สี่แยกห้วยขวางจำได้ไหมหนูที่ว่าปูนปัตเตอร์มาขาย
การที่เรา ได้มาอยู่ร่วมกันเป็นหมู่คณะเนี่ยนะก็ถือว่า
ที่ไปเอาไอ้ไอ้นี่ละ
สุดยอดมากๆเลยนะครับเพราะเราไม่ได้อยู่
สิบบาทขายยี่สิบเก้าบาทยี่สิบบาทอย่างเงี้ย
เฉพาะ ในกลุ่มประเทศไทยนะครับถ้าหากวันนี้
เราส่งหมด
อูตอนทำได้แค่ประเทศใดประเทศหนึ่ง
มาถึงน้ำยัง
รับรองว่าไม่มีคำว่านายพลคนแก่นเข้าไปร่วม
อืม ใครจะรักนนเนี่ย
ชายคาเด็ดขาดนะครับ สิ่งที่เราร่วมนะครับเราตั้ง
เหลือ เอาทิ้งเอาฝาปิดกะทิเดือด
ไว้อยู่แล้วว่าเรามี
ฮะ
เงื่อนไขในการเข้าร่วม
กะทิเดือดแล้วทิ้ง
ไม่ต้องไปคิด
การทำธุรกรรม
เอากล้วยใส่ยัง
หรือการเข้าไปซื้อขายเหรียญเนี่ยเรามีอยู่แล้ว
ยัง
เงื่อนไขใน ประจำตัวเราตั้งไว้ตั้งแต่แรกครับนะ
มาถึงแล้วกินเลยโอ้เอา
เงื่อนไขข้อที่หนึ่งนะครับ คือถ้า
ของกินเยอะแยะ
ธุรกิจ ใดก็แล้วแต่นะครับถ้ามาตีหัวเข้าบ้านหรือว่า
ไม่จะทำสักอย่าง เนี่ย
หลอกลวงคนเนี่ยผมไม่สามารถเข้าไปร่วมได้นะครับ
เออเมล็ดส้ม มะละกอมะละกอมัน
ผมไม่สามารถเข้าไป
ให้จะล่ม
ทำกิจกรรมร่วมกันแม้แต่กิจกรรมเดียวก็ไม่สามารถทำได้ครับนะ
เนี่ย
อันดับที่สองครับ
น้ำหมดมันจะไปเอาน้ำเมื่อกี้
ถ้าธุรกิจใด
จะเอาน้ำใส่ไหม
ก็แล้วแต่นะครับถ้ามา
ใส่แก้วแก้วหนึ่ง
พูดหรือมาทำให้ผมเห็นแล้วว่าทำได้เฉพาะในประเทศใด
ใส่เยอะ
หมดไปตั้งหลาย
ประเทศหนึ่ง นะครับ
หก
ผมเอง
ไม่ต้องกรีด
ปรณาตัวเองแล้วว่าไม่ เข้าสังฆกรรมหรือไม่ร่วมเลย
เลือกอะไร หืมกระเทียม
นะ ไม่เอาเลยนะครับเพราะว่าต้องการทำในประเทศอินเทอร์เน็ตแสดงว่ามันทำได้ทั่วโลกแต่ถ้าบอกว่า
ก๋วยเตี๋ยว มันกินก๋วยเตี๋ยวอีกคนนะ อืม
อันเนี้ยเป็นของอเมริกานะทำได้ในประเทศไทยประเทศเดียวอย่างนี้ ก็อย่างที่หลายๆตัวเอามาทำครับ เราไม่
ผ่าฟักไอ้นั่นไม่ฟักไข่มันพอดีอย่าง
เราไม่รับนะครับเราไม่ขอร่วมแล้วก็ไม่
เรือ อีนงอีนนผักเลย
ไม่รับคำเชิญเลยนะครับ เพราะว่าที่ผมยอมรับ เหรียญอูตรอนเนี่ยคือผมมั่นใจ ในความเป็นดูไบ ผมมั่นใจในพี่น้องชาวมุสลิมสมัยใหม่ ผมมั่นใจในกฎหมายของ
กินอะไรอ่ะ
ประเทศ
หรือจะไม่กินข้าวเรากินข้าว
ดูไบที่
ข้าวที่สั่งมาเนี่ย
เปิดกว้างและอ้าแขนรับ
ข้าวต้มอ่ะ
คริปโตเคอเรนซีเพื่อจะผลัก
อุ่น
ข้าวต้มให้ย่าก็มี
ดัน
อุ่นไว้แล้ว
นะครับมหานครดูไบให้เป็นฮับดิจิตอลของโลก
กินกับข้าว เนี่ยกับข้าวข้างใน
นั่นนี่ก็คือ เราเปิดใจรับตรงนี้อย่างเต็มที่เลยครับนะ
อย่างที่ฟักมะละกอใส่ไข่
ข้อที่สามครับนะครับ
ใส่เหลืออยู่
ถ้าหากเหรียญใดก็แล้วแต่ได้อุบัติขึ้นในโลกนี้แล้วนะ ปรากฏว่าพอมาถึงเมืองไทยถือว่าทำได้ทั่วโลกก็จริงแต่ถ้ามาถึงเมืองไทยแล้ว ราคาร้อยบาทห้าร้อยบาทพันบาท
อืม
ก็ถือว่ามันไกลเกินเอื้อมสำหรับพี่น้องชาวไทย
ไม่กล้วยเหรอ
ผมก็
กินข้าวกันใช่ไหมทีนี้
อาจจะซื้อทิ้งไว้นิดหน่อยเพื่อไม่ให้เสียกำลังใจของผู้นำพามาแต่
พอกินแล้ว ไอ้ ยายไปไหนเนี่ย
จะให้มาลงลุยตลาดแบบนี้ผมไม่รับทำนะครับ
มาคนเดียวไม่รู้ มันมานั่งมองอยู่ยาย
ฉะนั้นวันนี้ที่ผมออกมาวิ่งตลาดตรงเนี้ย
นะ
ผมมองเห็นว่า
แล้วพออีนนท์โดดขึ้นมามันก็หนีเลย
สามารถช่วยแก้ปัญหาให้กับคนรากหญ้า
ยายยายได้ไปนอนที่นอนเลยที
มีโอกาสลืมตาอ้าปาก
ยายนั่งอย่างนี้แหละนั่งมอง
นะครับ ได้
เอาเก็บบ้านนอน
ชูคอได้ เชิดชูวงตระกูลได้ในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ
มันนั่งคอหม้อแล้วก็มีนะ
ภายในกรอบระยะเวลาห้าปีเนี่ย เราจะสัมผัสได้ว่าจะมีเศรษฐีอูตรอน เกิดขึ้นมากมายในโลกใบนี้
ทำที่นอนดังอยู่แล้ว
รวมถึงพี่น้องชาวไทยเราด้วยนะครับ ฉะนั้นวันนี้ก็ฝากทุกท่านนะครับตั้งใจร่วมกันผลักดันนะครับ ตาม นโยบายที่ เราปฏิฐานตัวเองสำหรับโลกใบนี้ว่า
อ่ะ
เมืองหลวงอูตอนก็คือประเทศไทยนั่นเองครับ
อืม
ส่วนฮับดิจิตอลโลกก็คือ
มันมันฟู่เมื่อกี้เนี่ย
ประเทศ สหรัฐอาหรับอิมิเรตส์หรือมหานครดูไบนั่นเองครับ
เอาน้ำใส่
ฉะนั้นพี่น้องทุกท่านครับ
น้ำไม่ ยังไม่ได้ไปเอาน้ำ
วันนี้ก็เป็นเวลาอันสมควรแล้วนะผมก็ขอ
มันอยู่ไหม
จบรายการ
เดี๋ยวจะเอารถไอโบไป
พูดคุย กับพวกท่านไว้เพียงเท่านี้ นะครับขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ
เออเดี๋ยวฟังให้จบอ่ะ
รอระยะเวลาห้าปีร่ำรวยกัน หลักสิบล้านร้อยล้านพันล้านกันทุกคนครับนะครับอยู่ที่ว่าวันนั้นท่านมีเหรียญเท่าไหร่ในเมื่อมันขึ้น ไปจนแบบ
ไม่ไอไอโบนั้นจะของไว้ตลอดเวลาแต่ไอเหรียญที่ไว้นะเหรียญจากสองบาทมันจะขึ้นเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนนะห้าปี
เหมือนที่ มอตโต้ตั้งไว้ว่า Sky is the limit มีแต่ฟ้าเท่านั้นที่จะมากั้น การขึ้นของเหรียญอูตอนได้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณท่านนายพลครับที่ท่านยุ่งมากครับที่ทางใต้แต่ท่านก็ยังให้เวลาให้ความสำคัญกับพวกเราทุกคนนะครับท่านคิดถึงอาจารย์ปีเตอร์เช่นกันครับก็คิดถึงพวกเราทุกคนอยากมาพูดมาคุย
พ่อซื้อหนังสือมา
เอา
แต่ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ออกภาคสนามอยู่ออฟไลน์อยู่นะครับก็งานของท่านก็ยุ่งนะครับแต่ขอบคุณท่านนายพลที่เข้ามานะครับเมื่อสักครู่นี้ก็เครื่องแฮงก์นะครับก็เลยหายไปสักครู่ทุกท่านครับก็ขอขอบคุณครับสำหรับ
อืม
เห็นแล้วนี่
ค่ำคืนนี้ที่เรา มาพบมาเจอกันนะครับพรุ่งนี้แปดโมงเช้าอย่าลืมนะครับเราเข้าไปที่ห้องคลินิกดิจิตอลเพื่อที่จะดื่มกาแฟทานกาแฟพูดคุยกันนะครับแล้วน้องอุเทนก็จะมาอัปเดตข่าวสารที่มันเป็น สินทรัพย์ของเรานะครับเป็นความ ก้าวหน้าหรือการ คืบหน้าของเรื่องของธุรกิจของเราหรือสินทรัพย์ของเรานะครับแล้วก็ช่วงเก้าโมงถึง
แต่ทีนี้รู้เห็นบอกว่าปิดเปิด
สิบโมงเช้าเช่นกันครับก็อัปเดตสินทรัพย์ดิจิตอลเช่นกัน นะครับในนามของตาเท่าติโตนะครับดีเจพนีจรตอนนี้มาอยู่กับพี่ตุ๋ยนะครับแล้วก็มาสร้างสรรค์ ช่วยกันนะครับทุกท่านครับก็ขอขอบคุณ ทุกท่าน นอนหลับฝันดีครับทุกท่านครับ
ค่ะสวัสดีค่ะเดินทาง
ครับสวัสดีครับท่านครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพบกันใหม่ครับ
ขอบคุณทุกๆท่านมากๆค่ะ